ตอนนี้นะครับกระแส Bitcoin กำลังมาแรงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดู Bitcoin ย้อนหลังนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับรวมไปถึงวิธีการเทรดแบบไม้หลักปักขี้เลนโดยที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่าง ส่วนจะมีวิธีการอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมตั้ม 1988 Channel นะครับกลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์เวลาดีเที่ยงตรงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็ได้พาเพื่อนๆนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ investing.com นะครับเพื่อที่จะไปดูกราฟ Bitcoin ย้อนหลังนะครับ10 ปีนั่นเองนะครับ Bitcoin นะครับเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับผมจนถึงปัจจุบันก็คือปี 2021 นะครับในราคา Bitcoin ณตอนนั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 72 US ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่าผมเอาตัวเลขกลมๆก็คือ1 US ดอลลาร์เท่ากับ 32 นะครับก็จะเป็นเงิน 2,300 บาทนั่นเองนะครับผมและเพื่อนๆดูนะครับการเติบโตนะครับตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่ 72 US ดอลลาร์ตอนนี้ก็ 55,000 US ดอลลาร์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1,800,000 บาทต่อบิตคอยน์นะครับผมถ้าตอนนี้นะครับผมสามารถโทรหาตัวเองได้ด้วยเวลา 1 นาทีนะครับกลับไปบอกว่าตัวเองควรทำอะไรในอดีตนะครับผมจะบอกเลยว่าหาเงินเท่าไหร่ก็ได้มีเงินเท่าไหร่ก็ได้ใส่ลงไปในบิตคอยน์ให้หมดเลยอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อปี 2010 นะครับราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 72 US ดอลลาร์หรือประมาณ 2,300 บาทถ้าผมใส่เงินลงไป 100,000 บาทผมจะได้ประมาณ 40 กว่าบิตคอยน์ใช่ไหมฮะ40 กว่าบิตคอยน์ และทิ้งระยะเวลา 10 ปีนะครับผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่ 1,800,000 บาท ต่อบิตคอยน์ผมจะมีเงินทั้งหมด 78 ล้านบาทโอ้โห โคตรรวยเลยเอาเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี้เดี๋ยวผมจะคลิกเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตนะครับตั้งแต่ปี 2010 นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ จาก 0% นะเติบโตขึ้นไปนะครับดู 81 ล้าน8แสนเปอร์เซ็นต์ ดูตัวเลขนะครับและดูในอนาคตนะครับจากข่าวก็ตามหรือว่ากระแสอะไรที่มัน disruption นะครับที่ตอนนี้มันเป็นเหรียญ digital coin และอนาคตน่าจะเติบโตไปได้อีกไกลนะครับผม เท่าที่ผมสังเกตและผมดูข่าวนะครับแล้วก็ ทั่วโลกนะครับเริ่มให้ความสนใจในการเข้ามาลงทุนในบิตคอยน์เยอะมากเลยนะครับผม โดยส่วนตัวผมนะครับผมเริ่มเข้ามาในตลาด Bitcoin ในช่วงนะครับ 25,000 US ดอลลาร์หรือประมาณ 800,000 บาทต่อ1 Bitcoin นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาผมยังไม่ได้เข้ามาซื้อนะครับผมแค่เข้ามาดูลาดราวและพฤติกรรมของ Bitcoin เฉยๆนะครับผมเข้ามาช่วงนี้นะครับผมช่วงที่มันใกล้จะถึงยอดดอยแล้วถึงเวลาในตกต่ำเต็มทีแล้วนะครับผมเนี่ยผมเข้ามาในช่วงนี้พอดีก็ช่วงประมาณ2ล้านบาทต่อ1 Bitcoin ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดสลับไปที่ Bitkub ก่อนนะครับผม ชุบ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับการเทรดแบบไม้หลักปักขี้เลนของผมนะครับผมเข้ามาใน Bitcoin โดยที่ผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ ในที่นี้ก็คือว่าผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าแต่ละคอยมันมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างผมไม่รู้เลย ผมรู้แค่ว่า Bitcoin มันทำกำไรได้โดยที่ฟังมาจากเขาเล่าว่าแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของ Bitcoin ว่าราคามันมีแต่ขึ้นมันมีแต่ขึ้นมันแต่ขึ้น นั่นก็คือหายนะของผมมันเองนะครับ ผมก็เลยไล่ซื้อไล่ซื้อไล่ซื้อมันมีเหรียญอะไรผมก็ซื้อหมดซื้อหมดซื้อหมดแต่ ผมเท่าที่ผมจำได้นะตอนนั้นที่เงินลงทุนก้อนแรกของผมในตลาด Bitcoin ผมลงทุนไป 12,500 บาทนะครับผมแล้วผมก็เฉลี่ยเหรียญละ500เหรียญละ 1,000 เหรียญละ500เหรียญละ 1,000 ผมซื้อไปทั้งหมด น่าจะประมาณ 5-6 เหรียญนะผมจำไม่ผิดนะครับผมก็ซื้อทิ้งๆโดยที่ผมไม่มีความรู้อย่างที่บอกแล้วพอเวลาเช้าตื่นมาปุ๊บ มันได้กำไร300มันได้กำไร500หรือบางตัวมันได้กำไร 100% เอาละผมเริ่มแบบ โหจิตใจฮึกเหิมว่าเฮ้ยทำไมมันเทรดบิตคอยน์ทำไมกำไรมันได้ง่ายจังอ่ะพอมันเริ่มฮึกเหิมคราวนี้มันก็เริ่มเอาละในหัวมันก็เริ่มแบบวางแผนจินตนาการเลยเฮ้ย เรามีเงินแค่นี้ถ้าเราเทรดได้วันละ300เดือนมันก็ 9,000 แล้ว มันก็ได้ค่าขนมเฮ้ยแบบนี้มันก็ดีนี่หว่าเขาก็เทรดใหญ่เทรดใหญ่เทรดใหญ่ พอผมเทรดใหญ่เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆเข้าไปดูในกราฟก่อน ฮะเห็นไหมฮะ ช่วงที่ตลาดบิตคอยน์มันช่วงเนี่ยฮะผมจะเข้ามาประมาณช่วงนี้ช่วงเดือนเมษาเห็นไหมช่วงตลาดช่วงนี้พอดีเลยเนี่ย พอบิตคอยน์ขึ้นนะครับทั้งแผงมันก็ขึ้นพอบิตคอยน์ลงทั้งแผงมันก็ลงมันก็เลยทำให้ผมยิ่งตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าเรามีบิตคอยน์เยอะๆถ้าเราซื้อคอยหรือว่าเหรียญตัวอื่นเยอะๆเนี่ยเวลามันขึ้นเราก็จะได้กำไรเยอะเราก็จะได้ขาย มีกำไรเยอะๆใช่ไหมพอผมมีเงินใช่ไหมผมก็ไล่ซื้อทุกเหรียญเลยพูดง่ายๆว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะบิตคอยน์มันน่าจะ ใน Bitkub มันน่าจะมีไม่ถึง30เหรียญหรอก เอ๊ะ หรือ32เหรียญผมจำไม่ได้แล้วผมมีประมาณ27-28เหรียญแล้วผมไล่ซื้อแทบทุกเหรียญเลย เพราะว่าอย่างที่ผมให้เพื่อนๆดูครับเพราะว่ากราฟตอนนี้เห็นไหมฮะยอดสูงสุดมันอยู่ที่ประมาณ 2,100,000 บาทตอนบิตคอยน์ใช่ไหมกราฟมันก็ขึ้นพอกราฟมันขึ้นเหรียญทุกเหรียญมันก็ขึ้นใช่ไหมมันก็ทำกำไรให้ผม ผมก็กำลังย่ามใจไงผมก็ไม่ได้สนใจอะไร และในช่วง แล้วผมจะบอกให้นะครับในช่วงที่ราคาบิตคอยน์มันแตะประมาณ2ล้านอ่ะ2ล้านบาทต่อบิตคอยน์เดี๋ยวผมให้ดูนี่ นี่ก็เป็นกราฟอีกหนึ่งนี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น indicator ในการวัดความโลภนะครับแล้วก็ความกลัว Fear and Greed นะครับผมช่วงที่บิตคอยน์นะครับอยู่ที่2ล้านบาทต่อบิตคอยน์อ่ะ ประทานโทษครับณปัจจุบันณตอนนี้วันนี้ฮะอยู่ที่ประมาณ72นะฮะความโลภอ่ะณตอนนั้นอ่ะที่2ล้านบาทต่อบิตคอยน์ครับ จมมิดครับผมเต็มร้อยครับผมแต่ตอนนี้เหลือ72แล้วช่วงที่มันตกหนักๆก็สวิงอยู่ประมาณ20 21หรือว่า19เท่าที่ผมเฝ้ามองนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ Bitkub อย่างที่ผมบอกนะเทรดไม่มีความรู้ทีนี้มันกราฟมันก็เริ่มตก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 ประทานโทษในพอร์ตผมอะติดลบอะ 100% อะในพอร์ตผมอะติดลบมากกว่า60 60 70% อะโอ้โหน้ำตาซึมเลย และอีกอย่างพอผมเริ่มเข้ามาเทรด Bitkub นะครับหรือว่าคริปโตเคอเรนซีอ่ะผมสังเกตตัวเองว่าพฤติกรรมผมมันเริ่มเปลี่ยนไปในที่นี้คือว่า สังเกตแล้วผมเริ่มไม่มีความสุขแล้วนะ ผมเริ่มไม่มีความสุขแล้วเริ่มจับแต่โทรศัพท์เริ่มมีความกังวลที่กราฟมันจะขึ้นมันจะลงห่วงดูแต่พอร์ตห่วงดูเงี้ยมันผมก็เลยมานั่งถามตัวเองเฮ้ย มันใช่หรือเปล่าวะที่เราทำในปัจจุบันมันใช่หรือเปล่าวะ ผมก็เลยมานั่งคิดแล้ววิเคราะห์ถามตัวเองว่าตอนนี้เราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะ พอมานั่งทบทวนกับตัวเองอ้อ มันก็ได้คำตอบว่าผมเข้ามาในตลาดที่แรกอย่างที่ผมบอกผมเข้ามาในตลาดแบบไม้หลักปักขี้เลนคือไม่มีความรู้อะไรเลย1พื้นฐานของ coin คุณก็ไม่รู้2 indicator ต่างๆอะไรคุณก็ไม่รู้เลย3 story ต่างๆของแต่ละเหรียญนะผมก็ไม่รู้อะไรเลยทีนี้ผมก็เริ่มมาทำความเข้าใจใหม่แล้วว่าเฮ้ยฟังก์ชันของแต่ละฟังก์ชันของแต่ละเหรียญมันมีอะไรบ้างอันไหนมันเป็น smart contract อันไหนมันเป็นมีมอันไหนมันเป็น stable coin อันไหนมันเป็น art coin อะไรผมก็เริ่มมาทำความเขาเรียกอะไรอะ มาเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ indicator ต่างๆในการใช้อย่างปัจจุบันผมก็จะใช้นะครับ indicator นะครับ EMA นะครับ5วัน10วัน25วัน75วันแล้วก็200วันรวมไปถึงกราฟ RSI แล้วก็ STO รวมไปถึง MACD นะครับในการวิเคราะห์ทีนี้ผมก็เลยตั้งเป้าหมายและอีกอย่างหนึ่งที่ผมเทรดแบบไม้หลักปักขี้เลนก็คือว่าผมไม่ได้วางแผนหรือว่าผมไม่ได้กำหนดเป้าหมายตั้งแต่ที่แรกว่าผมจะเป็น day trade หรือว่าจะเป็น VI ก็คือลงทุน ในระยะสั้นหรือระยะยาวแต่ตอนนี้ผมปรับแผนแล้วผมลงทุนในระยะยาวละ ผมลงทุนในระยะยาวแล้วอย่างที่บอกว่าผมซื้อเหรียญมา27 28เหรียญตอนนี้ผมก็พยายามขายขายทิ้งขายทิ้งก็คือ balance พอร์ตใหม่นั่นเองนะครับคือตอนนี้พอร์ตมันเละเทะไปหมดละ เริ่มตบความคิดตัวเองใหม่หาความรู้อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็เริ่มปรับ balance พอร์ตตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว แล้วก็ดู indicator มากขึ้นส่วน indicator ของผมอะผมจะไม่ได้เทรดบ่อยๆ เหมือนพวก day trade อะไรหรือว่าคนที่เทรดแบบ full time นะ ผมจะ เทรดพูดง่ายๆว่าผม ใช้ ปีหนึ่งผมจะเทรดได้ไม่ถึง 10 ครั้งแล้วมั้งเพราะว่าผมจะเทรดในเฉพาะในช่วงที่ตลาดมันเกิด panic หนักๆอะฮะอย่างแบบเนี้ย panic หนักๆก็คืออะไรคือเวลามันมีข่าวอะไรมามันก็จะร่วงแบบเนี้ยปืดแบบเนี้ย ปืดแบบเนี้ย ปืดแบบเนี้ย ผมถึงจะเข้าซื้อ หรือแต่ละ coin อันนี้ก็คือ EMA 200 วันนะฮะ ผมก็จะดูแบบเนี้ย ราคาในช่วงไหนฮะ เห็นไหมถ้าเกิดว่า มันหลุดใกล้ ถ้ามันเข้าใกล้เส้น 200 วัน อันนี้ผมจะเข้าซื้อ หรือถ้ามันหลุดเส้น 200 วันมาแล้ว ผมก็จะคอยดู ก่อน แล้วถ้าเกิดมันเด้งเขียวลงมาสักแท่ง 2 แท่งอันนี้ผมก็ค่อยจะเข้าซื้อ พอผมเข้าซื้อได้คราวนี้ผมก็ปล่อยแล้ว ผมก็รอ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามันเด้งมา พอมันเด้งลงมาเจอเส้น 200 วันใช่ไหมฮะ เด้งลงมาเจอเส้น 200 วันปุ๊บ แล้วมันเด้งขึ้น เด้งขึ้นสักแท่ง 2 แท่งอันนี้ผมก็จะซื้อละ พอผมซื้อเสร็จใช่ไหมฮะ คราวนี้ผมก็ปล่อยเลย ผมจะปล่อยไปเป็นปีเลย คราวนี้ผมไม่สนใจละ มันจะขึ้นมันจะลง ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าผมเจอ panic sell อีก ผมก็จะซื้อเก็บเข้าพอร์ตอีก ถ้าเหรียญตัวที่ผมสะสมในระยะยาวแล้วถ้ามัน เขาเรียกอะไรอะถ้ามันกดหัวลงมาใกล้เส้น 200 วัน แล้วหลุดเส้น 200 วัน ผมก็ซื้ออีก ถ้าไม่ได้อยู่ใน pattern 2 pattern นี้ผมก็จะไม่ซื้อเลย ผมก็จะไม่ปวดหัวที่ต้องมานั่งดูกราฟทุกวี่ทุกวันว่าราคามันจะไปถึงไหนหรือว่าอะไรยังไงผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเลย เพราะตอนนี้ผมมี pattern ชัดเจนแล้วแล้วผมก็ต้องไม่ต้องมาอ่านกราฟอะไรทุกวันให้มันปวดหัวต้องมาตีเส้นอะไรให้มันยุ่งเหยิงเฮ้ยมันจะขึ้นไหมมันจะหลุดไหมอะไรไหมไม่ฮะ สองอย่างของผม panic sell panic sell ผมถึงจะซื้อดูดิ panic sell อย่างตัวนี้เห็นไหมฮะ panic sell ปู๊บลงมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เห็นไหมฮะ จากราคา1.4 ล้านฮะ ร่วงลงมาเหลือล้านหนึ่งอะลดลงไป400,000ภายในวันเดียว panic sell เงี้ยผมจะซื้อ ผมจะเข้าเลย เพราะว่าได้กำไรหลายเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วก็ EMA 200 วันแค่นี้เอง อันนี้คือสไตล์ผม และปีหนึ่งโหผม เทรดไม่บ่อย แต่ว่าเงินนะครับผมเติมลงในพอร์ตทุกเดือนนะครับผม ทุกเดือนทุกเดือนผมยังใส่เงินลงพอร์ตใส่เงินลงพอร์ตใส่เงินลงพอร์ตแต่ผมไม่ซื้อ ผมเอาเงินไปพักไว้ที่พอร์ตเฉยๆเมื่อเกิด 2 กรณีนี้คือ panic sell และเหรียญหรือว่า coin ใด ๆ ก็ช่างนะครับ ที่ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะลงทุนไว้ ลงมาที่เส้น EMA 200 วัน หรือว่าหลุดเส้น EMA 200 วัน ผมจะเข้าซื้อ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไข 2 เงื่อนไขนี้ ผมไม่ซื้อเด็ดขาด เพราะผมลงทุนกับเขาเรียกอะไรผมลงทุนในอนาคตเพราะว่าเหรียญที่ผมเลือกมันก็จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีฟังก์ชันจะเป็นพวก smart contract นะครับที่เป็นที่นิยมกัน แล้วก็มี story รองรับนะครับในอนาคตไปไกลแน่นอนฉะนั้นผมก็ไม่ต้องมานั่งเป็นกังวลว่าจับโทรศัพท์บ่อยๆว่าเหรียญมันจะขึ้นมันจะลงนานๆผมจะเข้ามาดูสักทีหนึ่งพอเข้ามาผมก็เป็นกำไรและผมกำไรทีผมจะบอกให้นะผมกำไรทีผมไม่ใช่กำไร 5% 10% นะผมกำไรที 80% หรือ 100% นะฮะ ผมเลยคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องหรือว่าถูกทางสำหรับผมแล้วจากไม้หลักปักขี้เลนนะผมก็อย่างที่บอกจากคนไม่มีความรู้มันทำอะไรมันก็ไม้หลักปักขี้เลนสเปะสปะจับต้นชนปลายไม่ถูกอ่ะทีนี้มันก็เริ่มศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็ต้องหาสไตล์การเทรดของตัวเองให้เจอนะครับว่าตัวเองนะครับเหมาะสมว่าจะเป็น Day Trade หรือว่าจะเป็น VI กันแน่แต่ของผมไม่เหมาะกับ Day Trade มากเลยเพราะโหปวดหัวเสียประสาทเสียสุขภาพจิตมากๆแล้วผมทำงานประจำผมไม่มีเวลามานั่งเฝ้าจอผมไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูกราฟฉะนั้นการลงทุนแบบ VI หรือว่าหาจังหวะเข้าซื้อแล้วก็ถือยาวๆเป็นปี2ปีอันนี้เหมาะสมสำหรับสไตล์ผมที่สุดแล้วผมคิดว่าอย่างนี้นะแล้ว และสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าสไตล์ผมเวลาผมลงทุนแน่นอน ปีหนึ่งอะผมเทรดแค่ไม่กี่ครั้งหรอกครับแต่ว่าผมเทรดเวลาผมเข้าทีผมเข้าหนักแล้วเวลากำไรที่ผมได้ทีอะมันไม่ใช่แค่ 10% หรือว่า 20% กำไรที่ผมได้ทีมัน 80% หรือ100กว่าเปอร์เซ็นต์เลย มันได้เป็นเท่าตัวแล้วมันก็คุ้มเวลาที่มันรอคอยฮะ แล้วมันก็ไม่ปวดหัวแล้วนี่ก็คือวิธีการที่ เทรดแบบไม้หลักปักขี้เลนแล้วก็ปรับใหม่ให้มันเป็นรูปแบบที่เหมาะสมในสไตล์ของคุณนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูว่าสไตล์เพื่อนๆเป็นอย่างไรนะครับสไตล์ของผมมันก็เป็นเนี้ยเล่นแบบบ้านๆนะครับก็คือ สบายใจแบบนี้เล่นแบบนี้ก็เอานะครับเอาให้เหมาะสมกับสไตล์หรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเองนะเพราะว่าบางทีนะครับเราไปเทรดตามกูรูเราไปเทรดกับพวกที่แบบ full time แล้วบางทีว่าไลฟ์สไตล์ของเราการทำงานของเรากับเขามันไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะทำให้เราเสียสุขภาพจิตซะเปล่าๆพอเสียสุขภาพจิตแล้วมันก็พานเสียเงินเสียอะไรเสียระบบไปซะทุกอย่างเลยนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบไหนถ้าเกิดว่าคุณมีเงินนะคุณไม่มีความรู้ว่าคุณก็หมดถ้าเกิดคุณมีความรู้คุณไม่มีเงินนะครับคุณก็ทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าคุณมีเงินคุณมีความรู้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีความกล้านะครับมันก็ไม่มีการเติบโตฉะนั้นนะครับคุณต้อง ผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวและปรับใช้ให้เหมาะสม กับไลฟ์สไตล์ในการลงทุนของคุณนะครับมันจะได้ไม่พอร์ตติดลบ 60-70% เหมือนผมนะครับทุกอย่างมันต้องมีความรู้บวกความกล้าแล้วก็มีเงินมันต้องมีการวางแผนชัดเจนนะคุณจะเข้าอย่างไรคุณจะออกอย่างไรนะครับผมไม่ใช่ว่าไปอ่านไปนู่นไปนี่ต้องไปคอยถามเพราะว่า หนูมีเงินอยู่เท่านี้หนูควรจะเข้าเหรียญไหนดีโอ้โหอ่านแต่ละคอมเมนต์ เพราะว่าใน Facebook ผมจะมีกลุ่ม Bitcoin มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะผมจะเจอแล้วผมจะเข้าไปอ่านนะผมก็จะเจอแต่คอมเมนต์พวกเนี้ย หนูมีเงินอยู่เท่านี้หนูควรจะเข้าเหรียญไหนดี ตอนนี้หนูติดดอยอยู่เท่านี้มีใครติดดอยเหมือนหนูไหมหนูติดดอยอยู่เท่านี้หนูควรทำอย่างไรมีเหรียญตอนไหนตอนนี้น่าซื้อบ้างอะไรแบบนี้ฮะ เราไปพึ่งจมูกคนอื่นหายใจแบบนี้แล้วถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับคนนั้นคนคนนั้นนะครับเขาไม่มาบอกเราแล้วเราจะทำยังไง ฮะว่าเราเข้าซื้อเหรียญนี้ตอนนี้เราสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงอะไรเราไม่รู้เลยว่าเหรียญมันขึ้นเพราะอะไรเหรียญมันลงเพราะอะไรมันมีการพัฒนามีการอัปเกรดอย่างไรเราไม่รู้เลยเราไม่รู้ story เราไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเหรียญมันขึ้นเพราะอะไรแบบนี้ตายอย่างเดียวครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับผมสัญญาว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์และก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์อีกเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงนี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ